สวัสดีครับ วันนี้ Mpower นะครับผมมาแนะนำรถ Mitsubishi Mirage นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2020 นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ 3 สูบ 1,193 cc 78 แรงม้าเจ้าของเดิมใช้รถมาแค่ 600 กว่าโลครับ ไม่รู้ออกมาสะกิดถนนหน้าบ้านทำไม ตัวนี้เราขายมือ 2 นะครับผมถูกกว่าป้ายแดงเกือบเกือบแสนนะครับผม รถคันนี้ออปชั่นเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับผมตัวนี้มีหน้าจอนะครับสัมผัสได้ก็คือ 7 นิ้วครับที่เขาให้ติดรถมาของเดิมเลย มีระบบเชื่อมต่อนะครับ โทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะฮะ มีช่องต่อสำหรับต่อ USB ที่พวงมาลัยนะครับผมมี ปุ่มสำหรับควบคุมนะครับ เครื่องเสียงเลย เวลาขับรถจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับวิทยุครับ ซึ่งมันเอื้อมมือไกลนะครับ มาพร้อมนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม นะฮะ ความปลอดภัยมาเต็มนะครับผม ตัวนี้มี ABS มาให้ด้วยนะครับผม
การพับเบาะแบบนี้นะคะ เรียกว่า 60-40 ความจุก่อนพับเบาะ 400 มิลลิลิตร สามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดกลางได้ 3 ใบกันเลยทีเดียว เมื่อพับเบาะแล้วจะเพิ่มความจุได้ 1,000 มิลลิลิตรเลยทีเดียวค่ะ ข้างนอกเล็กแต่ข้างในใหญ่กว้างสะดวกสบายเลยค่ะ
พาชมห้องเครื่องรถวิ่ง 600 โลว่าเอี่ยมอย่างไรครับผม
แล้วก็พากันไปชมเจ้า Mitsubishi Mirage กันเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพบกับโปรโมชั่นราคาพิเศษดีๆกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะพี่หมวย
มีฟรีประกันภัยชั้น1ค่ะ ฟรีน้ำมันเต็มถังวันออกรถนะคะ ฟรีสปาอบโอโซนภายในรถค่ะ แล้วก็ฟรีผลิตภัณฑ์ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ
ราคารถคันนี้นะคะอยู่ที่ 419,000 บาท ใช้เงินในการออกรถคันนี้นะคะ 39,000 บาทค่ะ
โอ้ยเพียง 39,000 บาทนะครับผมก็ได้รถ Mitsubishi Mirage ปี 2021 ออกไปใช้แล้วนะครับ ออกรถที่ Mpower นะครับผม อย่าลืมครับ พบรถชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ย้ำนะครับ พบรถชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับ
รถสวยไม่แท้รถบ้านคุณภาพต้อง Mpower เท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวยังไงเราเจอกันคลิปใหม่นะคะ ยังไงฝากรบกวนลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่วย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะนั้นยังไงวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ